สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่ mrt กำแพงเพชรประตูหนึ่งนะครับ วันนี้ซันก็จะมาพาทุกคนเดินเล่นนะฮะอุ้ยดูบรรยากาศตอนนี้ประมาณบ่ายสามนะครับ เอ่อแต่ว่า <laughs> บรรยากาศแบบมืดอึมครึมมากเหมือนฝนจะตกเลยทุกคนเอ่อด้านหน้าของเรานู้นถ้าเดินไปก็จะเป็นตลาดอตกนะครับ บอกว่าจะพาทุกคนมาเดินตลาดอตกก็ไม่ได้มาสักที มัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่พอเดินออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้จะไป เจเจมอลล์ นะ เพราะว่ารู้สึกว่า เจเจมอลล์ เขาจะมีงานขายอาหารเจนะครับ เดี๋ยวซันจะพาไปกินอาหารเจ เพราะว่าเราก็จะกินเจจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เฮ้ย อันนี้แบบมีร้านขายของอะไรด้วย คืออาจจะเจไม่เจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเราก็ เอ่อกินอาหารเจตามที่เขาบอกว่าเป็นอาหารเจเนาะ แต่ว่าแบบบางร้านก็ไม่รู้ว่าเขาเจหรือเปล่า เฮ้ย นี่มีร้านอาหารตรงนี้ด้วยอ่ะ เป็นคาเฟ่เหรอเอ้ย มีร้านอาหารมีของกินเยอะแยะเลยอ่ะ อ๋อ เป็นแบบร้านอาหารร้านเบียร์ร้านบาร์อะไรเงี้ยเนาะ ผับบาร์ นี่เลยนะครับ ก็ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาทางนี้ ตรงนี้เป็นบริเวณตึกแดงนะครับ ตึกแดงแล้วก็ตลาดนัดจตุจักรนะครับ ไปเดี๋ยวพาเดินเดินเล่นๆนะ ตึกแดงเขาก็มีของขายเยอะเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยเดิน คือถ้าถ้ามาก็จริงๆออก เอ่อทางประตูที่เป็นไปจตุจักรก็ได้นะ ไป เดี๋ยวเดินต่อนะครับ อันนี้ก็อยู่ด้านหน้าตึกแดงนะ แต่ว่าวันนี้วันธรรมดาหรือเปล่าก็เลยไม่ค่อยมีอะไรด้านหน้า เสาร์อาทิตย์น่าจะมีขายของด้านหน้าเยอะอยู่นะครับ เอ๊ะวันนี้วันวันนี้วันอะไรวัน วันพุธวันพฤหัส วันพุธหรือวันอะไร เดี๋ยวมันน่าจะมีตลาดต้นไม้อยู่นะ ใช่ไหมอ๋อนี่ถ้าใครจะมานะ ตึกแดงสายที่ผ่าน เก้าสิบหก หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งสองสอง หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามหก หนึ่งสามแปด หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งแปดสอง ห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าสองเก้า ห้าสามหก เอ หนึ่ง วาย เจ็ดศูนย์ อี นะครับ อันนี้คือรถที่ผ่านตรงบริเวณตึกแดงนะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดนัดจตุจักรนะครับ วันนี้น่าจะเป็นแบบตลาดต้นไม้นะ ด้านในอ่ะ ไปเดินหาซื้อต้นไม้ไหม <laughs> ไปเรื่อยเราอ่ะ โอ้นุ่น ตลาดต้นไม้จริงๆด้วย คนเยอะมากอยู่ฝั่งด้านนู้น เดี๋ยวขอไปเดินดูงานที่ตรงนี้ก่อนนะ เจเจมอไปหาข้าวหาของกินที่เป็นอาหารเจก่อน เฮ้ยในตึกแดงนี่ก็น่าเดินเนาะ เนี่ยมีคาเฟ่มีอะไรนี้ด้วยช้อปปิ้ง แต่ว่าถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์อะของเดี๋ยวค่อยมาวันเสาร์อาทิตย์ดีกว่า เพราะว่าของน่าจะเยอะกว่า นู่น เห็นละ เจเจมอลล์ อยู่ ด้านหน้าของเรานะครับก็ อันนี้เราก็เดินเรื่อยๆถ้า ออกประตูหนึ่งมันก็จะมีมาฝั่งตรงข้ามแล้วก็ต้องข้ามสะพานลอย แต่ว่าถ้ามารู้สึกประตูสองประตูสองตรงนั้นมันจะเดินฝั่งทางตลาดนัดจตุจักรนะครับ หนึ่งสามแปด คือตรงข้างหน้าของเราเนี่ยถ้าเราเดินไป เดินไปเรื่อยๆก็จะถึงหมอชิดนะวิร้านแก้ว วิโถเลี้ยงปลาได้นะเนี่ย เดี๋ยวพาเดินดู อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปข้ามเราไปข้ามสะพานลอยตรงด้านหน้าเจเจมอก็ได้ ไม่รู้ว่างานเขาจะมีอะไรเยอะหรือเปล่านะ ไปหาเดินดู เจเจมอ คนในระหว่างแบบในระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะมีเป็นร้านขายของร้านแบบ เอ่ออันนี้ด้วยนะ ร้านแก้วอันนี้ร้านไม้ อ๋อ ไม่มีกระดาน ไว้ติดด้านหน้าร้านเนาะเป็นชั้นวางของอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ด้านนี้มี ร้านถ้วยร้านชามร้านแบบ เครื่องใช้ภายในครัวเรือน กล่องข้าว อุ้ยเต็มเลยอ่ะ ไป เดี๋ยวเดินไปด้านหน้านู่นนะฮะก็เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเราดูด้านหน้านี้เนี่ยเจเจมอใกล้จะถึงละ อ๋อนี่เป็นสวน มีหลายอย่างนะเนี่ย มีทั้งแบบ อุปกรณ์ภายในสวน พวกแก้วพวก เครื่องครัว เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเนี่ยอีกไม่ไกลนะถ้าเดินแต่แต่ก็พอสมควรเนี่ยก็จะถึงหมอชิดนะครับ อันนี้เป็นพวกแบบ ของใช้ต่างๆเนาะ เป็นชั้นเป็นเก้าอี้เป็น ไม้อันเดี๋ยวข้ามสะพาน ตรงนี้นะครับ ขึ้นสะพานแล้วก็ข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะครับ โอ้ นี่คือบรรยากาศ กรุงเทพมหานครตอนบ่ายสาม เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่ง ฝั่งนี้คือถ้าสมมติว่าเรานั่งนู่นๆต้องเห็นรถทัวร์ เห็นรถทัวร์กับรถไหม ตรงนั้นน่ะถ้าเราเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นหมอชิดนะครับ ไม่ไกลมาก ถ้าใครจะเดินจากจตุจักรไปก็ได้นะ <laughs> เดินไปได้หมอชิดอ่ะ แต่ว่าขึ้นรถก็ดีกว่านะสิบบาท นี่ ไป เดินไปห้างกันดีกว่า ฝั่งนี้เข้าได้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง ขึ้น มาบันไดแล้วก็ ขึ้นตรงนี้แล้วก็เดินลงด้านล่าง ไปเดี๋ยวเดิน อ๋อ ด้านบนเขาจะเป็น งานแบบ ศิลปะหมดเลยเนาะ ชั้นสอง แล้วเราต้องไปลงบันไดเลื่อนตรงไหนอะ ตรงข้างหน้านู้นมั้ง ไปลง บันไดเลื่อนกันเพื่อที่ไปงานเจนะครับ เขาก็จะมี งานเจอยู่ด้านล่าง อุ้ยโอ้ยข้างบนมีอันนี้ด้วยเหรอ มีคาเฟ่ด้วยเหรอ <laughs> เอาไม่รู้เลยนะเนี่ย คือมาบ่อยมากเลย ยูเนียนเอ้ย เจเจมอ แต่ว่าไม่รู้ว่าด้านบนมีแบ็คแคนยอนด้วย ลงตรงนี้มั้ง ไหนอะโอ้ย อันนั้นทางขึ้น ตอนนี้อยู่ชั้นสอง ทางลงทางไหนนี่ นี้ เจเจมอล นะครับ ของเยอะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เดินเดินชั้นอื่นเท่าไหร่ ต้องไปลงฝั่งนู้น ส่วนมากมาเราก็จะมางานอีเวนต์ชั้นล่างแล้วก็กลับแล้วก็ไป เดินจตุจักรเป็นส่วนมากนะครับ อันนี้รูปวาด ลงไปงานอีเวนต์ก่อน อุ้ย ไหนอ่ะ นี่ไงอาหารเจ อยู่ชั้นอยู่ชั้นล่างชั้นหนึ่งนะฮะ อยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง เดี๋ยวขอเดินเดินดูเดี๋ยว อาจจะไม่ได้เยอะมาก นี้มาถึงแล้วก็อยู่ชั้นล่างนะครับ ที่เป็นโซน ร้านอาหารเจนะเขามีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อเนี่ยเป็นของกิน ผลไม้ร้านจาน ร้านจาน จานชาม อ๋อ อันนี้ผลไม้ มีผลไม้ด้วย หุยเซนท้อ อร่อยนะ อร่อยนะแต่ว่านิ่มเลย อร่อยนะมะม่วงก็มี แก้วมังกรเหลือง น้อยหน่าอุ้ยนี่มีเป็นแบบเป็นแพ็คอย่างนี้ด้วย แล้วก็มีผักด้วยนะ อุ้ย เปรี้ยวเชียวกินแล้วน้ำลายสอ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นพืชผักนะโอ้มะพร้าวมาอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ไง จุด อ๋อจุดแบบ อาหารเจเขาก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะ ของทอด นี่ด้านนี้ก็มี เนี่ยผัดเส้นต่างๆนะครับ อาหารเจราดข้าวห้าสิบบาทกับข้าวหกสิบบาทนะครับ อ๋อด้านนู้นจะเป็นขนม เนี่ยทุกคน อ๋ออันนี้ก็เป็นร้านน้ำนะร้านชากาแฟ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อน้ำผึ้งมะนาว เอ๊ะ อ๋อเขามีกับข้าวก็คือถ้าจะซื้อกับข้าวก็คือซื้อกับข้าวนั่งกินได้แล้วก็มีผลไม้ อะไรประมาณนี้นะ พอไหนๆมาแล้วก็ เดี๋ยวพาเดินเล่นเจเจมอนิดนึงเนาะ พาดูบรรยากาศคร่าวๆอันนี้คือเมื่อกี้ชั้นสองแล้วก็พาดูคร่าวๆไปแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งนะ ชั้นหนึ่งก็จะเป็นแบบขายของทั่วๆไปอะทุกคน ก็จะ feel แบบ ร้านขายของ ก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์อะไรต่างๆนานา นี่ เนี่ย คือ เขาอาจจะไม่ได้มีแบบ พื้นที่งานเยอะไงจัดการเล็กจัดงานเล็กๆน้อยๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบจุดขายของขายสินค้านะถ้าสมมติว่าใครเข้ามาก็มาซื้อมาช็อปได้ อยู่ติดกับ ตลาดนัดจตุจักรเลยนะครับวิผ้าผ้าก็มี วินุ่นเดลิควีนไปกินไอติมไหม ไอติมเขาเป็นเจปะ ไม่เป็นไรหรอกเจบ้างไม่เจบ้าง อุ้ยเสื้อผ้าสวยจัง อ๋อร้านกระเป๋า ร้านกระเป๋า นี่เต็มเลย เดลิควีน อยู่ด้านนี้นี่ไง มีร้านเดียวเดลิควีน แล้วก็อะไรอีกอะ ลงไปชั้นล่างเลยว่ะรู้สึกว่าชั้นล่างจะมีแบบคาเฟ่ คาเฟ่อยู่ ไปนั่งพักผ่อนแล้วก็ดื่ม เครื่องดื่มสักนิดนึงเดี๋ยวไปตลาดต้นไม้ อันนี้เดี๋ยวเราลงมาชั้นล่างนะครับ อ๋อชั้นล่างก็มีขายของ มันเป็น feel จตุจักรติดแอร์เนาะ <laughs> จตุจักรจตุจักรในในร่มอะไรเงี้ยเนาะในห้องแอร์ เนี่ย ของ feel จตุจักรเลยแต่ว่าแค่มันอยู่ในอาคารเท่านั้นเอง มา เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปทางนี้เพื่อจะไป เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศนะครับชั้นล่างนี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์การตกแต่งบ้านตกแต่ง เอ่อสถานที่ต่างๆเนาะ feel แบบ ขายของทั่วไป อันนี้เดี๋ยวเราจะแวะไปทางนี้ รู้สึกอยู่ทางซ้าย มันจะมีเป็นแบบคาเฟ่อยู่นั่นไงเห็นแล้ว คาเฟ่อเม อุ้ยเสื้อ อ๋ออันนี้เป็นอ๋ออันนี้สเวนเซ่น ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่างานเขาไม่ใหญ่มากนะ ก็มีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งเราก็เลยอาจจะยังไม่ได้กินที่ที่นี่นะ ก็ถือว่าแบบพามาเดินเล่นที่เจเจมอลนะอุ้ยชุดนี้อลังการมากเลย ไป โอเค เดี๋ยว อุ้ย ไหนอะ อุ้ยไม่มีที่เลยอะที่ไม่ว่างเลยอะ คาเฟ่อเมที่ไม่ว่างเลยอะเอาไงดีอะ หรือไปแบ็คแคนข้างบน เดี๋ยว ไม่งั้นก็ไปนี่ดีกว่า ไปตรงตึกแดงดีกว่า รู้สึกว่าตรงตึกแดงอ่ะมันจะมี คาเฟ่อเมอยู่ ไปตรงตึกแดงก็ได้ ไปนั่งพักผ่อน ไปนั่งหาของกินก่อน โอ้ย โอ้ยออกมาด้านนอกแล้ว อุ๊ย ด้านนี้ก็คือ ด้านนี้ก็คือจตุจักรนะครับ เป็นโซนขายของ เดี๋ยวขอ เดินย้อนกลับไปก็คือเดี๋ยวแบบไปนั่งพักก่อน เพราะว่า <laughs> เราเดินไปนู่นไปนี่มาเยอะ เริ่มเริ่มเพลีย เริ่มปวดขา นั่งพักดื่มเครื่องดื่มก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปเดินตลาดต้นไม้ต่อ ตลาดต้นไม้เขาก็จะมีแบบอังคารพุธพฤหัสนะครับ รู้สึกว่าคาเฟ่มันจะมีอยู่ตรงตึกแดงอ่ะ เดินย้อนกลับหน่อยหนึ่ง อันนี้คือถ้าเดินย้อนกลับไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเป็น mrt ประตูสองนะครับ mrt กำแพงเพชรประตูสองนะ แต่ถ้าเดินไปเลี้ยวขวา จะเป็นประตูหนึ่ง แล้วแต่ว่าเรา จะลงประตูไหน โอ้ ของ เยอะแยะเลย อันนี้เราเดินมาจาก เจเจมอลล์ แล้วนะครับ เนี่ยที่เราผ่านไปเมื่อสักครู่ ก่อนตอนไปอ่ะเราเดินฝั่งทางนู้นนะครับ อันนี้คือเราเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง ในนี้น่าจะไม่มี เขามีที่นั่งให้คาเฟ่ให้นั่งพักไหมไม่มีนะ จากที่จำได้ไม่น่าจะมีนู่น คาเฟ่อเมซุน เดี๋ยวเราไปข้ามถนนตรงทางม้าลายตรงนี้เพื่อข้ามไป ตึกแดงนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคน ตึกแดงวินเทจจตุจักรนะครับ ถ้าสมมติว่า ใครจะมาเดิน อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> พามาตึกเจเจมอ เพราะทีแรกว่าจะมากินข้าว แต่ว่าเขาไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แล้ว ก็เลยน่าจะไม่ได้เดินแล้วไป เดี๋ยวข้ามถนน เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย